สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้แอนจะมาทาน ทุเรียนนอกฤดูกาลนะจ๊ะ มันจะเป็นรสชาติยังไง แต่ราคาแพงไหมแพง ใช้ได้เลยค่ะดูสิคะเขาขายเป็น กิโลกิโลละประมาณ200นั่นแหละ แต่ถ้าเป็นขีดเฉพาะเป็นขีดตัวนี้ก็จะแพง ทั้งหมดนี้ก็จะรวมอยู่ที่ประมาณ 500-600 บาทนี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะจ๊ะ เดี๋ยวจะทาน ทุเรียนนอกฤดูนี่นะจ๊ะ นี่ค่ะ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  เดี๋ยวจะชิมดูก่อน ว่าจะอร่อยขนาดไหน ได้ประมาณ3 ครูนี่นะคะ ทุเรียนนี่ก็คือทุเรียนนอกฤดูกาลของเขา ที่เขาบอกถามว่าครูใหญ่มันก็ครูใหญ่ นะ ครูใหญ่ก็สวยดีอยู่เหมือนกันละกันเนี่ย สีเหลืองอยู่ในวิดีโออาจจะ ไม่เหลืองเท่าไหร่นะคะ ถามว่า รสชาติดีไหมแต่ยังไม่ชิมค่ะกำลังจะชิมแบบนี้แหละค่ะเดี๋ยวชิมนะคะ แต่ไม่ออกสื่อหรอกค่ะ จะชิมอันเนี้ย ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อย แต่สังเกตดูดีๆเป็นทุเรียน ไม่ใช่ทุเรียนแก่นะคะเป็นทุเรียนอ่อน ดูเม็ดมันนะคะนี่คือเป็นนอกฤดูกาลเนี่ยตรงเนี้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 ย เม็ดขาวจั๊วเลย จะถามว่าเนื้อดีไหมเนื้อดี คงจะตัดประมาณ 70% นะแอนว่านะเนี่ย ประมาณ 70% แต่ถ้าเป็นแก่กว่านี้จะดีมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วชิมอีกคำหนึ่ง นี่ค่ะ ทุเรียนอ่อนนะเนี่ย แต่ทำให้มันสุก ประทับใจไหม10 คะแนนเนี่ยแอนให้อยู่ที่ประมาณแค่6 คะแนนค่ะ ให้แค่ผ่านเฉยๆนะคะ เพราะความอยากลองว่าทุเรียนนอกฤดูกาลจะอร่อยไหมจริงๆแล้วมันไม่อร่อยหรอก เท่ากับ ตามฤดูกาลของมันเนาะ แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ